สำหรับคนที่ถามมาเรื่องซอสต่างๆของจ๋านะ อันนี้เป็นซอส soy sauce แบบที่จ๋าจะใช้จิ้มนะคะ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นอันที่ใช้ทำอาหารจะใช้ยี่ห้อนี้ อันนี้คือ soy sauce แบบทำอาหารเนาะ แล้วก็คนที่ถามเรื่องนี่น้ำซุปปลาแห้ง หน้าตาอย่างนี้นะคะ ขวดละ 155 บาท แล้วก็พี่เปิ้ลดูน้ำพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลน้ำจิ้มสุกี้อยู่ไหนนะ เอ๋เนี่ยค่ะมันจะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยเราก็มาหาดู นี่ก็คือน้ำจิ้มสุกี้ สุกี้ยากิญี่ปุ่น มีขวดเล็ก 68 บาท ใช่ปะ
ใช่ขวดใหญ่ 125
ใช่ ขวดใหญ่ 125 บาท นั่นมันจะใช้ยี่ห้อนี้นะ มันมี ยี่ห้อนี้
ยามาโมริ
ได้หมด <laughs> นี่แหละ พวกเทริยากิอะไรต่างๆ ก็จะ ส่วน เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พวก โอโคโนมิยากิอะไรเงี้ย ก็ซื้อที่นี่หมด อันนี้ก็คือ มายองเนสที่ใช้